สวัสดีครับผมมาดูบรรยากาศนะครับ ดูบรรยากาศใน CJ บางปะกงครับผม ดูบรรยากาศ CJ บางปะกงครับ รถใหญ่ลงของฝั่งขวามือจากประตูสามเก้าขึ้นไปครับ นี่ครับนี่ รถน้อยลงครับรถน้อยนับตั้งแต่หนึ่งมาถึงยี่สิบเก้าครับ รถน้อยลงครับผมฝั่งนี้รถน้อยลง มาเยอะรถใหญ่ครับ สายๆมารถใหญ่เยอะครับผม แต่ข้างนอกที่ยื่นบินไม่ค่อยเยอะนะครับรถจอดอยู่ข้างนอกที่ยื่นบินไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ผมนัดสิบโมงผมก็ได้ลงของนะครับผมรอบินครับ รอบินไปต่ออีกที่หนึ่ง เซ็นทรัลฟู้ดอยู่นู่นเลียบคลองส่งน้ำครับเข้าตรง สนามบอล สมุทรปราการ เข้าตรงบางนาสองครับโรงพยาบาลบางนาสองวิ่งเข้าไปครับ เลยสี่แยกใหญ่ แล้วก็ตะเลยเข้าไปหน่อยเจอสามแยกก็เลี้ยวขวาครับ อันนี้มา CJ บางปะกงครับ เมื่อเช้านี้เตลิด ผมลืมลงชลบุรีสายใหม่ลืมลงบางวัวครับผมไปลงนู้นบางปะกง เตลิดทางลงครับ ขี่รถเล่นเพลินครับ ใจลอย ใครเข้ามาดูแล้วก็ฝากด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ผมด้วยนะครับ เพิ่งถ่ายคลิปแรกนี่นะครับผมถ่ายคลิปแรก เจ็ดเดือนแปดเดือนไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ ดูบรรยากาศท้องฟ้าเหมือนฝนจะตกนะครับผม ข่าวข่าวว่าพายุจะเข้าหรือเปล่า ข่าวข่าวว่าพายุจะเข้าหรือเปล่าครับผม บรรยากาศคอนเทนต์ก็ไม่มีแล้วครับอยู่หน้ารถก็ดูซ้ายดูขวานี่นะครับผม ดูท้องฟงท้องฟ้าไปครับผมนี่นะครับ นี่นะครับดูท้องฟงท้องฟ้าดูบรรยากาศ คอนเทนต์ผมก็ไม่มีอะไรมากมายครับผมก็นี่นะคอนเทนต์ผม ไม่มีอะไรทำ เราไม่ได้ไปจอดรถจอดอู่อยู่ไหนเราจอด รอบินก็คอนเทนต์ถ่ายคอนเทนต์อยู่นี่นะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ฝากช่อง YouTube ช่องน้อยๆช่องนี้ไว้ด้วยนะครับผมช่อง YouTube นายอาทิตย์ชินทวันนะครับฝากไว้ด้วยครับ ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ใบมะกรูดมีอะไรก็ขนใส่ให้หมดครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับ ช่อง YouTube ช่องน้อยๆช่องนี้ผมอยากให้ชั่วโมงมันครบ สี่พัน ชั่วโมงครับ ชั่วโมงผมไม่ครบมันเปิดสร้างรายได้ไม่ได้ครับ ที่แรกผมได้พันสองนะครับ เอาไปเอามาลดเหลือเจ็ดร้อยแปดร้อยครับ ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิป เจ็ดแปดเดือนนี่แหละครับผม ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิป เจ็ดแปด เดือน จัดไปวัยรุ่นสายบรรทุกถอยเข้าไปถอยถอยถอย อ๋อหัวลากคันนั้นน่าจะลงของเสร็จแล้วมั้ง หัวลากน่าจะลงของเสร็จแล้ว จัดไปจัดไปบรรยากาศดีอย่างนี้ บรรยากาศดีๆ ไปแล้วครับหัวลากคันนี้ลงของเสร็จแล้วก็ไปแล้ว ไปไปไปโชคดีโชคดีลูกพี่โชคดี มิตรภาพสายบรรทุก มิตรภาพสายบรรทุก ฝากไว้ด้วยนะครับฝาก YouTube ช่องนายอาทิตย์ชินทวันครับช่อง YouTube ช่องน้อยๆช่องนี้ฝากไว้ด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับมาถ่ายคอนเทนต์ดูท้องฟงท้องฟ้าดูนับล้อรถเล่นอยู่นี่ครับ นับล้อรถอันคันนั้นหกล้อคันนี้สี่ล้อคันนั้นสิบแปดล้อ นับเล่นเล่นหัวหัวไปครับผม เผื่อนับไปนับมาเผื่อได้เลขสามตัวครับ นับไปนับมาเผื่อได้เลขสามตัวขึ้นมาทำไงครับ จัดไปวัยรุ่นจัดไปวัยรุ่น เอาคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนครับได้หกนาทีเอง ไม่มีอะไรถ่ายให้ดูแล้วครับผม ไม่มีอะไรให้ดูแล้วกลัว เอฟ ซี น่าเบื่อแล้วครับผม ไม่มีอะไรเรื่องคีโมให้ดูครับมัน มันมีแต่ รถมีแต่ร้านโล่งๆเฉยๆครับไม่มีอะไรให้ดูครับอย่าลืมนะครับฝาก YouTube ไว้ด้วยนะครับช่องนายอาทิตย์จินทวันนะครับผมฝากช่อง YouTube น้อยๆช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนครับผม